วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการปปช ให้สัมภาษณ์ถึงภาพรวมการยื่นแสดงรายการบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของสส กรณีพ้นจากตำแหน่งว่าตามกฎหมายต้องยื่นภายใน หกสิบ วันหลังพ้นตำแหน่ง ซึ่งครบกำหนดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ขณะนี้มีการยื่นทรัพย์สินมายังปปชแล้วประมาณ สามร้อยแปดสิบสี่ ราย หรือคิดเป็นกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ที่เหลือยังไม่ได้ยื่นอีกประมาณ หนึ่งร้อย กว่าบัญชี ซึ่งมีหลายรายขอขยายเวลาการยื่น ตามกฎหมายสามารถขอขยายได้ สามสิบ วัน โดยจะครบในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ นายนิวัฒน์ชัยกล่าวต่อว่า สำหรับการยื่นบัญชีทรัพย์สินกรณีพ้นจากตำแหน่งนั้น มีหลักการตรวจสอบคือ เปรียบเทียบกับบัญชีขาเข้ารับตำแหน่งว่ามีทรัพย์สินใดที่เพิ่มมากขึ้นผิดปกติหรือไม่ หรือมีหนี้สินลดลงผิดปกติหรือไม่ เป็นประเด็นสำคัญของการตรวจสอบ และหากพบเหตุอันควรสงสัยว่าผิดปกติจะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบเชิงลึก หรือหากตรวจสอบพบว่าถึงขนาดมีเหตุร่ำรวยผิดปกติก็ต้องเข้าสู่กระบวนการไต่สวน ส่วนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินกรณีพ้นจากตำแหน่งสสมาแล้วหรือไม่ นายนิวัฒน์ชัยกล่าวว่ายังไม่ได้ยื่นและทราบว่ามีหนังสือขอขยายเวลาส่งมาที่ปปช ซึ่งจะครบกำหนดวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้เช่นกัน เมื่อถามว่านายพิธายื่นทรัพย์สินเพิ่มในส่วนของหุ้น ไอ ที วี มานั้น ปปชได้ตรวจสอบคืบหน้าอย่างไร นายนิวัฒน์ชัยกล่าวว่าเรื่องนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบสำหรับเรื่องหุ้น ไอ ที วี นายพิธาได้ยื่นเพิ่มเติมในภายหลังเมื่อครั้งเข้ารับตำแหน่งสสเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และมีข่าวมีข้อมูลเกี่ยวกับการกล่าวหาปปชก็ต้องไปตรวจสอบว่าเป็นหุ้น ไอ ที วี หรือไม่ หรือหุ้นอะไรมีมูลค่าเท่าไหร่ ยื่นในฐานะผู้จัดการมรดกตามที่เขาหมายเหตุเอาไว้หรือไม่ มีคำสั่งศาลหรือไม่ ตรงนี้เราก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริง